สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวบางวันพามาที่ Airplane Park Korat นะคะ หลังจากที่เรามาจอดรถเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไปที่ร้านกาแฟกันด้านนี้เลย ค่ะ ตรงนี้ก็คือร้านกาแฟของ Airplane Park Korat นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ก่อนเข้าไปในร้านนะคะ เราก็ต้องทำการตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อน ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ วันนี้วันหยุดลูกค้ามาเต็มร้านเลย จะมีพื้นที่ภายในร้านนะคะ ที่เป็นห้องแอร์ให้บริการ หรือว่าใครอยากชมบรรยากาศชิลๆก็มีพื้นที่ด้านนอกให้บริการเหมือนกันนะคะ เลือกที่นั่งได้เลยตามสบาย ส่วนอาหารและเครื่องดื่มจะมีมากมายหลากหลายเมนูนะคะ ไว้ให้บริการ การเดินทางก็ไม่ยากนะคะ ถนนตัดใหม่ทางเข้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สาม ทางร้านจะเปิดให้บริการจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะคะ เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์นะคะ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ วันหยุดครั้งต่อไปใครผ่านมาที่เมืองโคราชไม่ควรพลาดนะคะ Airplane Park Korat สามารถเข้ามาถ่ายรูปกับเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ลำใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางบนเนื้อที่กว่าร้อยไร่ได้เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีลานกางเต็นท์ให้บริการ เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งที่อยากกางเต็นท์ใกล้บ้านเพื่อเอาบรรยากาศแคมปิ้ง ความสุขเล็กๆในชีวิตนะคะ ก็คือการมีเวลาอยู่กับตัวเองและได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ วันหยุดหน้าเที่ยวบางวันจะพาไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป